สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามผ่าน ittipat TV นะครับดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับวันนี้ยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันอยู่ที่เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมอยู่ครับในระหว่างที่เรากำลังรอนายกรัฐมนตรีออกมาตรวจสถานการณ์น้ำเนี่ยนะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์น้ำกันพร้อมกับจะแจ้ง พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยริมตลิ่งนะครับในพื้นที่ของอำเภอเสนา ว่ากรมชลประทานออกมาแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำท้ายน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ท่วมอยู่ตอนนี้หกสิบสามเซนน้ำจากที่เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทใช้เวลาในการเดินทางยี่สิบสี่ชั่วโมงในยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ น้ำจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่บ้านแพนเสนาอยู่ริมน้ำแล้วก็พื้นที่ของหัวเวียงพื้นที่ที่อยู่ริมน้ำตอนนี้ให้เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ระมัดระวังน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งนะครับ ตอนนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาก็ถือว่ามีความคึกคักนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของราชการต่างๆเนี่ยมารอรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากัน นายกรัฐมนตรีลงมาดูแผนเรื่องของการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าตอนนี้ฝนเริ่มที่จะ มาอีกแล้วสำหรับในพื้นที่ของภาคกลางเมื่อสักครู่นี้เสียงฟ้าคำรามดันมากแล้วตอนนี้เมฆคลึ้มไปหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องของสถานการณ์การระบายน้ำก็อย่างที่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์การระบายน้ำของกรมชลประทานที่แจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยนะครับว่าจะต้องเฝ้าระมัดระวังอย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวให้ดูภาพถ่ายสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ เกิดขึ้นที่บ้านแพนจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะครับซึ่งทางกรมชลประทานเนี่ยแจ้งมาให้ประชาชนนั้น ระมัดระวังนะครับเพราะว่า ระดับน้ำเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับเป็นภาพ มันเฟกนะครับ เออ งั้นขออนุญาต มันมันถ่ายไม่ชัดนะครับเพราะว่างั้นขอเล่าสถานการณ์น้ำเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องเฝ้าระมัดระวังกันอย่างไร สำหรับในพื้นที่ของสถานการณ์น้ำในพระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากการปรับเพิ่มการระบายน้ำตอนนี้ส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำน้อยซึ่งเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำนะครับในหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาได้รับผลกระทบครับมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นไปประมาณหกสิบสามเซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคาดว่าระดับน้ำในพื้นที่ดังกล่าวจะเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมนะครับอีกประมาณหนึ่งเมตร ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ขณะเดียวกันโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาน เตรียมพร้อมเครื่องจักรกลนะครับรวมถึงเครื่องมือที่จะเฝ้าระวังภัยยังจุดเสี่ยงพร้อมประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็นำมาเตือนกัน สำหรับกรณีที่กรมชลนั้นได้ออกมาแจ้งเตือนนะครับ สถานการณ์น้ำที่ยังคง กำลังระบายไป ตอนนี้ที่กรมชลประทานเนี่ยนะครับก็อยู่ ระหว่างการรายงานสถานการณ์กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งนั่งเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคมาลงเนี่ยนะครับก็ด้านในเนี่ยนะครับก็จะมีข้าราชการที่มารอต้อนรับกันอยู่นะครับ ตอนนี้บนเขื่อนเนี่ยนะครับลมเย็นมาก แล้วก็ฝน เหมือนจะมีทีท่าว่าจะตกแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู ว่าตอนนี้ทางด้านฝั่งที่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ฟ้าร้องเลยทีเดียว สำหรับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับเฝ้าระวังนะครับเพราะว่า น้ำจะใช้ระยะเวลาเดินทางจากเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่ง วันนี้ ปรับลดการระบายน้ำ เมื่อวานนี้ขึ้นไปสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ โอ้อันนั้นนกเป็ดน้ำกำลังดำน้ำเนี่ยนะครับนกเป็ดน้ำนกกา นกเป็ดน้ำมีนกเป็ดน้ำด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มีการระบายน้ำผ่านจุดบริเวณนี้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเป็นตัวเลขจากศูนย์อุทกวิทยา ศูนย์อุทกวิทยาที่ห้าก็คือดูแลรับผิดชอบในเขตของพื้นที่ภาคกลางนะครับดูแลพื้นที่ภาคกลาง ดูเหมือนว่าอีกสักครู่หนึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะมาตรวจสถานการณ์น้ำอย่างจุดบริเวณนี้แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมี เจ้าหน้าที่พวกหน่วย อี โอ ดี นะครับเดินทางมา ดูแลแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ท้ายเขื่อนทุกคนนะครับอ่าตอนนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับเดี๋ยวผมจะดูตอนนี้ที่ ยังขึ้นธงเขียวอยู่นะครับ ยังขึ้นธงเขียวก็คือสถานการณ์น้ำปกติณจุดบริเวณนี้นะครับณจุดบริเวณนี้สถานการณ์ปกติแต่ว่า พื้นที่ท้ายน้ำที่ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยได้รับผลกระทบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาพื้นที่คลองโผงเพง ในป่าโมกอ่างทองแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ทางกรมชลประทานแจ้งเตือนเนี่ยว่าน้ำจะสูงขึ้นอีกหนึ่งเมตร ก็คือในหมู่หนึ่งตำบลบ้านแพนนะครับคุณผู้ชมครับหมู่หนึ่งตำบลบ้านแพน บ้านแพน อยุธยา ขณะเดียวกันตอนนี้ที่หัวเวียงเสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าน้ำท่วมหนักแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาสูงก็คือว่าระดับประมาณเมื่อวานนี้ชาวบ้านเร่งเก็บข้าวของกันอยู่แต่ว่าเช้านี้เนี่ยน้ำน่าจะขึ้นมาอีกแล้วก็วันพรุ่งนี้น้ำน่าจะขึ้นอีกนะครับเพราะว่าอย่างที่บ้านแพนเนี่ยกรมชลประทานบอกว่าจะขึ้นโอ้มีปลาด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูปลาในที่จุดบริเวณนี้ครับจะมีปลาลอย ปลาก็จะมาผุดขึ้นมาเนี่ยครับปลา ปลาสวายนะครับ ปลาหน้าเขื่อน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตัวเลขอัปเดตนะครับอย่างจุดบริเวณนี้จะมีตัวเลขอัปเดตแต่ว่า มันจะไม่ตรงกับในศูนย์อุทกวิทยานะครับ ก็จะบอกระดับน้ำว่าที่อยู่ หน้าเขื่อนกับท้ายเขื่อนเนี่ยนะครับด้านหน้าเขื่อนเนี่ยระดับน้ำจะอยู่ประมาณสิบหกเมตรห้าสิบเซนส่วนระดับน้ำท้ายเขื่อนจะอยู่ที่สิบสองเมตรสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับแล้วก็การระบายน้ำตอนนี้ณเวลานี้ปรับลดการระบายลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่นำมาติดไว้ให้ประชาชนรับทราบแต่ว่าตัวเลขที่เรียลไทม์เนี่ยจะอยู่ในศูนย์อุทกวิทยาที่ห้าของกรมชลประทานที่จะรายงานตัวเลขนะครับ ใครที่เข้ามารับชม ภายหลังนะครับย้ำนะครับว่าพื้นที่อำเภอเสนาพื้นที่ ริมตลิ่งนอกแนวคันกั้นน้ำนะครับจะได้รับผลกระทบครับซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นหนึ่งเมตรนะครับระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคลองโผงเพงอ่างทองไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เสนาอยุธยาที่บางบานนะครับก็เฝ้าระวังกันด้วยสำหรับสถานการณ์น้ำ ก็แจ้งเตือนครับทีนี้เรามาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างว่า ฝนจะหมดเมื่อไหร่เมื่อสักครู่เข้าไปตรวจสอบเห็นว่าช่วงราวๆยี่สิบเนี่ยน่าจะมีพายุอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะมีพายุอีกหนึ่งลูกที่จะมาเฉี่ยวๆทางเวียดนามแต่ว่าไม่รู้จะมาเข้าถึงไทยหรือไม่ต้องติดตามกัน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยจะเห็นว่ามีตัว L ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นพายุนะครับ ตอนนี้ร่องฝนเนี่ยพาดผ่านอยู่บริเวณพื้นที่ทางด้าน ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานล่างนะครับยังคงทำให้ประเทศไทยมีฝนอยู่ ในช่วงวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงเนี่ยครับตัวนี้จะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุ เดี๋ยว เราจะอัปเดตรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอดฝนไหม ฝนก็คำรามหึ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 มตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตรายละเอียดของสถานการณ์เรื่องของอากาศกันนะครับว่า อากาศนับจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับสภาพอากาศที่บอกเมื่อสักครู่ว่าตอนนี้ร่องฝนพัดผ่านอยู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างนะครับขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันยังมีกำลังปานกลางช่วงนี้ประเทศไทยก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง นะครับไปจนถึงช่วงของ ประมาณวันที่สิบหกนะครับ ส่วนในช่วงวันที่สิบเก้า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลงจะทำให้ประเทศไทยฝนลดลงนะครับยกเว้นทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับยกเว้นทางพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะยังคงมีฝนอยู่ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ยี่สิบครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้วก็เคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้ใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็คือภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกภาคกลางจะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ว่าที่ต้องจับตานั่นก็คือเมื่อพายุประชิดเข้ามาแล้ว บ้านเรานั้น อาจจะเข้ามาเฉี่ยวหรือว่าเข้ามาสลายใกล้ๆเวียดนามใกล้ๆลาวก็เพิ่มปริมาณฝนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูเส้นทางของพายุใกล้ๆกันแล้วผมจะเข้าไปดูในแบบตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นคลิปพยากรณ์อากาศที่มีเส้นทางของพายุให้ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้การระบายน้ำก็ยังคง ระบายอย่างดุเดือดนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าน้ำเหนือเนี่ยมันเริ่มทรงตัวแต่ถ้ามันมีฝนตกรอบใหม่ ก็ จะมีน้ำเหนือมาอีกมันก็จะเพิ่มปริมาณน้ำอีกการระบายก็จะยังคงต้องระบายอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูฝนนะครับก็คือเป็นเดือนสุดท้ายของฤดูฝนแต่ปริมาณน้ำในการกักเก็บสี่เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับน้ำมีแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่าฝนเนี่ยมันตกเนี่ยมันตกอยู่ ทางมันไม่ลงเขื่อนนะครับมันก็เลยทำให้น้ำที่มันเก็บเนี่ยมันมีน้อยซึ่งน้ำเขื่อนสี่หลักเขื่อนหลักเจ้าพระยาเนี่ยก็หล่อเลี้ยงในลุ่มน้ำเจ้าพระยาหมายถึงคนกรุงเทพคนนนทบุรีคนปทุมธานีก็จะต้องใช้น้ำจากนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมการเกษตรการผลิตประปาหรือว่าภาคอุตสาหกรรมโรงงานการบริโภคอุปโภคต่างๆก็ใช้น้ำเหล่านี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าเรามีน้ำท่วมแต่เรื่องของภัยแล้งเนี่ยก็ลืมไม่ได้นะครับลืมไม่ได้แล้วก็เดือนสุดท้ายเดือนนี้ว่าเราจะได้น้ำฝนมากขนาดไหนแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมต้องขอเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่าฝนเริ่มที่จะเปียกอุปกรณ์ในการสื่อสารแล้วแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับเราก็จะกลับมาติดตาม เพื่อที่จะรายงานสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศฝนฟ้าอากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเข้าฝนตกแต่เม็ดไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ